นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายองุ่นแดงนอกหวานกรอบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
กิโลกรัมละ 35 บาท3 กิโล100บาท3กิโล100บาท3กิโล100บาทเท่านั้นองุ่นแดงนอกหวานกรอบกิโลกรัมละ35บาท3กิโล100บาทมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับวันนี้เรานำองุ่นแดงนอกหวานกรอบเพียงกิโลกรัมละ35บาท3กิโล100บาทสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายองุ่นแดงนอกหวานกรอบกิโลกรัมละ35บาท3กิโล100บาท3กิโล100บาท3กิโล100บาทเท่านั้นองุ่นแดงนอกหวานกรอบกิโลกรัมละ35บาท3กิโล100 บาทมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับเชิญครับเชิญครับได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอัตตัวอย่างจาก thetid.com
บวันนี้เรานำองุ่นแดงนอกหวานกรอบเพียงกิโลกรัมละ35บาท3กิโล100บาทสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก